ใช่เหรอ
แล้ว
ไม่เข้าหูก็เลยหาดูใจอยู่กับหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์
สนับสนุนโดยอับดุลโรตีกรอบนอกนุ่มในอร่อยเหาะ
วันนี้เราจะมาพากย์พระเอกบอยปกรณ์นี่กับอิงฟ้ามานั่งแดกข้าวกัน แต่กูว่าไม่น่าใช่แล้วนะ
Yeah!
<laughs> ไอ้เหี้ยตกลงจะแดกข้าวหรืออะไรกันแน่ เล่นแต่โทรศัพท์ กูนี่สงสารผู้หญิงมากเลย ไอ้คองงามตามท้องเรื่องเนี่ย แม่งไม่ได้เรื่องจริงๆ นั่งแต่เล่นโทรศัพท์
เจ้าหน้าที่
Oh no Oh no Oh no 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 รักนะ เด็กโง่ <laughs> ตกลงกินข้าวเสร็จแล้วเราจะไปไหนกันดีสิคะ ไม่รู้สิคะ แล้วแต่เลย เอามาสั่งเร็ว
น้ำสังจะหลั่งลงพลัน ด้วยมือพี่หลังรถให้